ผมคืออาร์มินอาเลิร์ตผู้สังหารไททันจู่โจมเอเรนเยเกอร์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับชื่อตอนมีชื่อว่า ห้า ประเด็นแฮปปี้เอนดิ้งในตอน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับพอดีทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าคิดยังไงกับแปดหน้าที่เขาเพิ่มมาจากตอนจบของผ่าพิภพไททันนะครับก็เลยนึกถึงประเด็นเรื่องของตอนจบว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีแปดหน้าเนี้ยเราจะรู้สึกยังไงวะเออซึ่งผมมองย้อนกลับไปเนาะเคยทำคลิปสปอยไว้ด้วยตั้งแต่ช่วงแบบเปิดช่องใหม่ๆเลยนะเออก็คือตอนนั้นเป็นการพูดถึงเรื่องของตอนจบนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเจาะประเด็นเรื่องของการตีความด้วยตัวผมเองนะครับว่ามันเป็นประเด็นที่ว่ามันแฮปปี้ขนาดไหนเนาะถ้ามันจบแบบนี้ได้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมจั่วหัวแค่ว่าห้าประเด็น happy ending เนี่ยก็จริงแต่ว่าอ่ามันจะมีการเจาะลึกเนื้อหาในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วก็ตอนก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวสปอยนะครับปิดคลิปด่วนเลยนะเออแต่ว่าถ้าใครไม่กลัวสปอยแล้วก็อ่านจบมาแล้วเหมือนกันก็มาพูดคุยมารับฟังกันในคลิปนี้ได้นะครับห้าประเด็นนะครับที่จะพูดถึงนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันเป็น happy ending บ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือว่าเอเรนกับอาร์มินเข้าใจกันนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่าการได้พูดคุยของเอเรนอาร์มินมิคาสะเนี่ยมันเป็นการพูดคุยในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอเรนบอกว่าเกลียดมิคาสะเกลียดคนที่แบบมีความคิดเป็นทาสมากเลยอะไรอย่างงี้พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาร์มินก็ต่อยหน้าเอเรนเข้าไปทีหนึ่งและหลังจากนั้นก็ไม่มีการพูดคุยกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทุกคนก็ได้ไปเจอกันในโลกพิกัดนะครับเอเลนมีการพูดว่าฉันเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าช่วงชิงอิสรภาพจากโลกใบนี้เพื่ออิสรภาพของตัวฉันเองถ้าพวกนายต้องการหยุดฉันก็ต้องดับลมหายใจของฉันเท่านั้นนะก็มีการพูดอย่างนี้กับทุกคนนะทุกคนก็แบบไม่มีทางเลือกแล้วต้องจัดการกับเอเลนเท่านั้นแม้กระทั่งแจนก็พูดด้วยความเจ็บปวดใจเนาะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายเอเลนที่เป็นเพื่อนของเขาเลยแต่ว่าก็ต้องทำเพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้นะครับพอมีการพูดคุยตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอเลนไม่มีโอกาสที่จะได้พูดอะไรกับทุกคนมากมายนะครับโดยที่ประเด็นตรงนี้มันเกิดขึ้นโดยที่ว่าเอเลนนั้นได้พาคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาก็คืออาร์มินนะครับอันนี้พูดในเชิงแบบเพื่อนนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นคนรักกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเอเลนเนี่ยเขาเชื่อว่าอาร์มินคือคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดรู้จักตัวเขาดีที่สุดเขาก็เลยเลือกที่จะพาอาร์มินไปยังโลกพิกัดนะครับโลกพิกัดผมเคยพูดเอาไว้นะครับมันเป็นโลกที่ไม่มีเรื่องของปริภูมิแล้วก็กาลเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีจินตนาการมากมายที่มันสามารถเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้นะครับเอเลนได้พาอาร์มินไปดูพวกแบบแมกมาพาไปดูพวกแบบว่าผืนน้ำแข็งบนโลกใบนี้ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่อยู่มีอยู่จริงบนโลกของเรานะครับแต่ว่าด้วยความเป็นเกาะพาราดีที่มันปูมาตั้งแต่แรกว่ามนุษยชาติเหลือแค่นั้นแล้วเนี่ยอาร์มินก็สงสัยว่าเฮ้ยโลกที่มีทะเลเป็นยังไงนะน้ำเค็มๆพื้นที่กว้างใหญ่ มีธารน้ำแข็งมีลาวามีพวกแบบออโรร่งออโรราอะไรเงี้ยมีตำนานการเล่าขานอะไรพวกนี้มากมายโดยที่ว่ามนุษย์ในกำแพงไม่มีใครรู้เรื่องนี้นะครับแล้วเอเลนก็ได้พาอาร์มินไปทัวร์เรื่องราวเหล่านี้แล้วเอเลนกับอาร์มินก็ได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเออว่าที่ผ่านมาเอเลนทำเพื่ออะไรเอเลนทำเพื่อที่จะปกป้องทุกคนแล้วก็แม้ว่าจะพูดว่าเกลียดมิคาสะแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเขารักมิคาสะมากเลยอ่าอาร์มินก็ได้เข้าใจตรงจุดนี้นะครับก็เลยต่อยหน้าเอเลนไปอีกทีหนึ่งว่าไปพูดทำร้ายมิคาสะอย่างนี้ได้ไงวะนะพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเอเลนก็แบบงองแงเหมือนเด็กๆนะครับแต่ว่าทั้งสองคนก็ได้เข้าใจกันว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยเอเลนทำเพื่อทุกคนจริงๆแล้วอาร์มินก็ต้องรับสืบทอดเจตนารมณ์ของเอเรนเพราะว่าเอเรนบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนายคือฮีโร่ของทุกคนนะอาร์มินนะแล้วเสร็จปุ๊บเรื่องราวก็ได้ย้อนกลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันที่ไททันหายไปทั้งหมดนะครับผมนี่ก็คือเหตุการณ์ happy ending อันที่สองนะครับก็คือว่าไททันได้หายไปจากโลกใบนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าสายเลือดของไททันถือกำเนิดขึ้นมาจากบรรพบุรุษยูมิวแล้วพอสายเลือดเนี่ยมันกระจายไปยังทั่วโลกปุ๊บเนี่ยคนที่แปลงร่างเป็นไททันได้ก็มีอยู่เกลื่อนกลาดเลยนะครับแต่ว่าพอพลังไททันมันหายไปด้วยการที่ว่ามิคาสะสังหารเอเลนตัดหัวเอเลนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวตะขาบเรืองแสงที่มันเกาะติดอยู่กับเอเรนมันก็หายไปนะครับผมเรียกว่าสลายไปปุ๊บเนี่ยพลังไททันที่เป็นต้นกำเนิดมาจากไอไอตะขาบตัวเนี้ยมันก็หายไปด้วยนะครับไททันก็หายไปจากโลกใบนี้เลยแล้วทีนี้เนี่ยอาร์มินก็ได้เดินมาคุยกับพวกทหารของชาวโลกนะครับว่าผมคืออาร์มินอาเลิร์ตผู้ที่สังหารเอเรนเยเกอร์หรือไททันจู่โจมนั่นเองก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ได้เคลียร์ไททันไปจากโลกนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอาร์มินก็ได้เป็นผู้กอบกู้โลกนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็มองว่าคล้ายโค้ดกีอัสนั่นแหละครับก็คือว่าไอตัวลูลูสในโค้ดกีอัสเนี่ยทำให้ทุกคนกลายเป็นศัตรูกับตัวเองเออซึ่งเอเลนก็เหมือนกันนะเอเลนก็เหมือนกับทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นศัตรูกับตัวเองเออแต่ว่าผมมองว่ามุมความคิดเนี่ยพล็อตมันคล้ายๆกันแต่ว่ามุมความคิดของทั้งเอเลนกับลูลูสไม่เหมือนกันนะครับอืมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีไหมว่าเอเลนกับลูลูสมันเหมือนกันต่างกันยังไงนะครับเอออ่ะกลับมาที่เรื่องของอันนี้ก่อนนะครับก็คือว่าอาอาร์มินก็ได้มีการพูดกับพวกทหารพวกแบบชาวโลกคนอื่นๆที่ยังเหลือรอดชีวิตนะครับว่าเออเนี่ยเขาเป็นคนที่จัดการเอเลนเยเกอร์ไปซึ่งทุกคนก็เห็นอยู่ตามตาครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือว่าอาร์มินต่อสู้กับไอ้ไททันมหึมาของเอเลนอย่างแบบสนุกสนานเลยนะครับมีการต่อยกันไปต่อยกันมาแล้วพอเอเลนหายไปจากการต่อสู้นี้ปุ๊บมันก็ต้องคิดได้อย่างเดียวว่าเออนี่แหละไออาร์มินเป็นคนจัดการตรงนี้จริงๆนะครับเออถือว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่โลกได้เข้าใจชาวเอลเดียใหม่แล้วนะส่วนประเด็น happy ending อันที่สามนะครับก็คือรีวายได้ให้คำตอบกับเพื่อนพ้องนะครับคือเรื่องของการที่เขาได้คำตอบกับเพื่อนพ้องยังไงนะครับก็คือว่ารีวายเนี่ยเขาก็คงได้คุยกับเออร์วินไว้นะครับตอนที่สมัยศึกชิกันชิน่าเลยนะครับตอนนั้นเออร์วินบอกว่าเนี่ยพวกแบบเพื่อนพ้องของเราที่สละชีวิตไปเขาตั้งคำถามอยู่และเขาเฝ้ามองดูพวกเราอยู่ก็คือว่า เขามีการตั้งคำถามว่าหัวใจที่ถวายไปเนี่ยไอชินโซซาซาเกโยเนี่ยมันมันมีความหมายอะไรบ้างไหมเขาถวายไปแล้วเนี่ยตายเปล่าหรือเปล่าเออซึ่งรีวายก็รับฟังคำพูดนั้นของเออร์วินไว้นะครับแล้วเออร์วินก็สละชีวิตณที่ศึกชิกันชิน่านะครับก็คือโดนไอเศษหินของไททันอสูรเนี่ยปาใส่จนเละนะครับและทีนี้เนี่ยพอรีวายเขาได้ล่ำลากับเออร์วินนะตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็แบกคำถามนี้มานะว่าเพื่อนพ้องเนี่ยเฝ้าดูพวกเราอยู่พอฮันจิต้องไปสละชีวิตเหมือนกันตอนนั้นก็คือว่ามีให้ภาพให้เราเห็นว่าพวกแบบฮันจิเนี่ยเหมือนไปโลกหน้าแล้วก็ได้เห็นกับเพื่อนพ้องที่ได้จากไปนะครับแล้วรีวายก็พูดว่าลาก่อนนะฮันจิเออซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นการล่ำลากันธรรมดาเนาะแต่ว่าในจังหวะที่พออาร์มินสังหารเอเลนเสร็จปุ๊บเนี่ยมิคาสะสังหารเอเลนเสร็จปุ๊บรีวายก็ได้มานั่งพักเนาะแล้วก็ได้เห็นภาพเพื่อนพ้องที่ได้ตายจากไปพอเห็นภาพเพื่อนพ้องที่ตายจากไปปุ๊บเนี่ยรีวายก็มีการพูดว่าพวกนายทุกคนคอยเฝ้าดูฉันอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมนี่แหละคือความหมายของดวงใจที่พวกนายถวายให้แด่มนุษยชาติเออซึ่งเป็นคำพูดที่แบบโอ้เนี่ยผมพูดแล้วผมยังขนลุกเลยนะว่าเออแบบรีวายเนี่ยเขาทำเพื่อพวกพ้องจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่แบบน่ารักอะนะครับสำหรับเฮโจตัวละครโปรดของผมนะครับแล้วรีวายก็ทำท่าถวายดวงใจเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะส่งวิญญาณให้กับเพื่อนพ้องนะครับผมและหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านมายาวนานและสามปีนะครับเราจะได้เห็นว่าโลกค่อยๆฟื้นฟูมาจากการที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกเหยียบย่ำโดยพิภพคำรามไปนะเออแล้วทีนี้เราก็ได้เห็นประเด็นที่เป็น happy ending อันที่สี่นะครับก็คือฮิสตอเรียมีลูกอย่างมีความสุขนะครับซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยเซอร์ไพรส์ใครหลายคนนะเพราะตอนแรกเนี่ยคิดว่าไอ้ฮิสตอเรียเนี่ยเขามีลูกกับเอเลนหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างงี้นะพอนึกว่าไม่ใช่ลูกกับเอเลนปุ๊บเป็นลูกของฟาร์เมอร์คุงนะครับฟาร์เมอร์คุงก็เหมือนเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เคยกลั่นแกล้งฮิสตอเรียเนาะแต่ว่าพอฮิสตอเรียต้องการที่จะมีลูกเพื่อยื้อเวลาการสืบทอดพลังไททันไปปุ๊บเนี่ยฟาร์เมอร์คุงก็เป็นคนที่ถวายลูกให้กับทางฮิสตอเรียนะครับในความหมายคือทำให้ฮิสตอเรียท้องนะครับเราจะได้เห็นเนื้อหาที่ปูมาในช่วงที่แบบเอเลนกลับมาจากไอตอนที่ไปบุกลิเบริโอเนาะเออก็คือฮิสตอเรียท้องตลอดเวลาแล้วพอพิภพคำรามมันเดินเหยียบย่ำโลกไปก็มีจังหวะที่เราได้เห็นว่าฮิสตอเรียเนี่ยเขาคลอดลูกมานะครับพอฮิสตอเรียคลอดลูกมาปุ๊บอ่ะก็ถือว่ามีลูกกันตามปกติไปแล้วทีนี้เนี่ยพอมีลูกกับฟาร์เมอร์คุงปุ๊บเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในแบบทุ่งหญ้าเนาะลาเวนเดอร์ของเขานะโดยที่ไม่ต้องเป็นราชินีต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวอย่างมีความสุขลูกสาวปะ <laughs> ลูกสาวนะครับเออก็คือได้ birthday วันครบรอบสามปีนะของลูกเราอะไรอย่างงี้เออก็ถือว่าเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่มีความสุขอยู่บนโลกใบนี้นะครับผมอ่าก็เป็นประเด็น happy ending อันที่สี่นะเออซึ่งตรงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยฮิสตอเรียเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะนะเขาน่าจะแบกรับอะไรมาเยอะแล้วพอเขาได้มีชีวิตอยู่แบบเนี้ยแบบเรียบง่ายหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างบนโลกนี้มันสงบไปแล้วผมว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฮิสตอเรียสมควรจะได้รับนะครับส่วนประเด็น happy ending อันสุดท้ายเนี่ยก็คือมิคาสะยังคงคิดถึงเอเรนครับเออก็คือเอเรนเนี่ยเคยบอกให้มิคาสะเนาะในตอนก่อนหน้านี้ก็คือว่ามีการบอกให้มิคาสะลืมเขาซะเพราะว่าถ้าการที่มิคาสะยังไม่ลืมเอเลนคิดถึงแต่เอเลนเนี่ยนั่นคือมิคาสะยังเป็นทาสของเอเรนอยู่นะแต่ว่ามิคาสะก็ยอมเลือกที่จะจดจำเอเรนไว้นะครับแต่ไม่ใช่ในฐานะแอคเคอร์แมนแต่เป็นในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงรักชายผู้นี้มาตลอดเวลานะครับเออซึ่งประเด็นเนี้ยเถียงกันยังไงก็ไม่จบอ่ะก็คือว่าไอ้มิคาสะเนี่ยสุดท้ายแล้วรักเอเลนเพราะว่าความเป็นแอคเคอร์แมนหรือรักเอเลนเพราะว่าเขาเป็น หญิงสาวคนหนึ่งอ่าแต่ว่าใจส่วนใหญ่ก็เทไปในเรื่องของความเป็นหญิงสาวแหละเออแอคเคอร์แมนมันเป็นแค่ปัจจัยองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้มิคาสะเนี่ยปกป้องเอเรนได้เท่านั้นเองนะครับอืมก็มิคาสะยังคงคิดถึงเอเรนอยู่นะก็คือจะได้นั่งอยู่บนต้นไม้ที่เขาเคยได้เล่นกับเอเรนในสมัยเด็กนะครับโดยที่วิวก็จะแตกต่างออกไปโดยที่ว่ามันไม่มีกำแพงพวกแบบของวอลโรเซ่ใช่ไหมวอลมาเรียอะไรพวกนี้มาขวางกันแล้วนะครับมิคาสะก็นั่งอยู่อย่างสงบแล้วก็มีการพูดคุยกับหลุมศพของเอเลนเนาะว่าเออเนี่ยเอเลนเดี๋ยวพวกอาร์มินจะมาหานะเออก็เหมือนมันเป็นธรรมดานะผมว่าอันนี้มันเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเวลาที่มาคนที่สำคัญของเราเสียไปแล้วบางครั้งถ้าเรามีโกศใช่ไหมเรามีหลุมฝังศพเขาเราอยู่หน้าโลงเขาอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกับเขาได้นะครับด้วยการเชื่อมใจถึงใจนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะออกแนวไสยศาสตร์นิดนึงหรือเปล่านะเออแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามิคาสะก็มีความรู้สึกนั้นกับเอเลนนะครับอันนี้ผมขอแถมให้นิดนึงนะครับผมเพิ่งดูรายการรายการหนึ่งนะครับเป็นรายการที่ให้คำปรึกษาชีวิตนะครับก็เขามีการพูดคำคำหนึ่งว่าคนคนหนึ่งจะไม่มีวันตายไปจากเราตราบใดที่เรายังจดจำเขาอยู่ไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องแย่นะครับถ้าเรายังจดจำคนคนหนึ่งอยู่เขาจะมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของเราเสมอซึ่งผมมองว่ามิคาสะก็คงใช้ชีวิตอยู่ในทรงนั้นนะครับเขาก็ยังคงคิดถึงเอเรนอยู่เนาะแล้วก็ยังเฝ้าดูหลุมศพของเอเรนอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากสุดท้ายที่มิคาสะก็มีการซาบซึ้งเนาะว่ามีนกตัวหนึ่งมาผูกผ้าพันคอให้เขานะครับเราจะได้นึกถึงคำคำหนึ่งที่เอเลนเคยพูดว่าฉันจะผูกผ้าพันคอให้เธอไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามแล้วมิคาสะก็บอกว่าขอบคุณนะที่ผูกผ้าพันคอให้กับฉันเออซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะได้ตีความว่านกตัวสุดท้ายที่เราได้เห็นเนี่ยมันมีการมาพันผ้าพันคอให้กับมิคาสะนกตัวนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของเอเรนก็เป็นได้นะครับเออถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่เราให้เห็นว่ามิคาสะสุดท้ายแล้วเธอก็เลือกที่จะจดจำเอเรนต่อไปแล้วเขาก็มีความสุขนะไม่ได้เป็นผมมองว่านะถ้าเกิดว่าผมตีความแววตาของมิคาสะไม่ผิดนะครับมิคาสะเนี่ยเขาไม่ได้เจ็บปวดกับการจากไปของเอเรนคือต้องบอกว่าคนเราอะครับเวลาที่ต้องจากกันไปเนี่ยมันก็คงมีความเจ็บปวดแหละมิคาสะตอนที่ตัดสินใจฟันคอเอเรนออกเนี่ยเขาก็คงมีความเจ็บปวดของเขาเนาะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะทำแล้วแม้ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดเขาก็เลือกที่จะจดจำเอเรนไม่ลืมเอเรนนะครับและทีนี้เนี่ยแววตาของมิคาสะในตอนท้ายไม่ใช่แววตาของคนที่เจ็บปวดจากการที่คนรักจากไปแต่ว่ามันเป็นแววตาของความสุขที่ตัวเองยังจดจำเรื่องราวของเอเลนเยเกอร์บุรุษที่เขารักที่สุดในชีวิตได้นะครับเพราะว่าอ่านี่ย้อนไปถึงตอนต้นๆเลยนะครับตอนที่รู้ว่าเอเลนถูกไททันตะหนวดกินใช่ไหมตอนนั้นไททันตะหนวดกินเอเลนไปแต่ว่าเอเลนก็ไม่ถูกย่อยสลายไปแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้เป็นครั้งแรกเนาะตอนนั้นเนี่ยมิคาสะนึกว่าเอเลนตายไปแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตโดยที่ด้วยความว่างเปล่านะครับเขาก็คิดว่าเขาก็คงจะต้องตายไปจากเอเลนเนาะแต่ว่ามิคาสะเลือกที่จะไม่ตายเพราะว่าถ้าเกิดว่าตายไปเขาจะไม่สามารถคิดถึงเอเลนได้เอออันนี้ก็มีความลึกซึ้งในตัวของมันเนาะแล้วมิคาสะก็เลือกที่จะทำแบบนั้นแหละครับเลือกที่จะนั่งคิดถึงเอเรนนั่งระลึกถึงเอเลนมีความสุขกับการที่ได้นึกถึงเรื่องราวของชายที่เขารักนะเออผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งใน happy ending นะครับดี อ่าทีนี้ในส่วนของหลังจากนั้นก็คือเราจะได้เห็นว่าแปดหน้าสุดท้ายก็เป็นตามที่เคยพูดแหละนะครับว่าสุดท้ายแล้วมิคาสะก็ตายนะครับแต่ว่าตายด้วยความที่อายุยืนแล้วเกาะพาราดีก็ล่มสลายไปนะครับซึ่งก็อันนี้เป็นเรื่องราวของธรรมชาติของมนุษย์ที่ดำเนินต่อไปแหละนะครับเกิดมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วมนุษย์เรามีความคิดมีความขัดแย้งมีความรุนแรงมันก็ต้องเกิดสงครามขึ้นเป็นธรรมดาแล้วพวกแบบว่าเผ่าพันธุ์ที่ไม่สามารถทนต่อสงครามนั้นได้ก็ต้องสูญสลายไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่าพิภพไททันต้องการสื่อให้เราเห็นในแปดหน้าที่เสริมขึ้นมานะครับแต่ว่าผมมองว่าในประเด็นที่เราได้อ่านของตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าผมว่ามันจบเคลียร์ในตัวอยู่แล้วเออแค่แปดหน้าที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยต้องตีความดีๆนะครับไม่งั้นเราจะสื่อสารเรื่องราวที่อาจารย์อิซายามะเนี่ยต้องการให้เราเข้าใจเนี่ยผิดไปได้นะครับเออก็ตีความกันให้ถูกดีๆนะครับผมจะได้อ่ารู้สึก happy กับเรื่องราวที่ผ่าพิภพไททันเขาได้นำเสนอมาให้เราตลอดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตอนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ว่าจะอ่านตอนสองร้อยสามสิบเก้าจบไปหรือจะอ่านแปดหน้าที่เพิ่มเข้ามาจบไปเนี่ยผมว่าผมตีความในแบบที่ผมรู้สึกว่าผมหลงรักตัวอนิเมะเรื่องนี้ได้หลงรักมังงะเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับเออก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า happy มากๆเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการทวนเนื้อหานะครับผมเคยทำคลิปเป็นสปอยตอนจบเนี่ยไว้สมัยทำช่องใหม่ๆเนาะอย่างที่บอกไปเออแล้วก็อันนี้เหมือนได้มาทวนเนื้อหาที่เกิดขึ้นในตอนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเนื้อหาที่ happy ที่น่าจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังด้วยประการฉะนี้นะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับการที่การที่มีฉากจบแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น happy ending ในมุมไหนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เคยอ่านมาแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่จั่วหัวมาแล้วว่าสปอยแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคอมเมนต์สามารถพูดคุยสปอยกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ